คนวันนี้ก็มาอยู่โซนระแวกแถวนี้เองนะคะทุกคนตรงนี้ใกล้อะไรเอ่ยใกล้ ซาฟารีเวิลด์นะคะทุกคนโครงการพร้อมพัฒน์กรีนโนวานะคะอยู่ในซอยเข้ามาตรงซาฟารีเวิลด์นะคะหรือจะทะลุออกซอยรามันออกหทัยราษฎร์ก็ได้ บ้านหลังมุมเป็นส่วนตัวมากๆเลยทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะนี่เลยเราสามารถจอดรถตรงนี้ได้1คันนะคะส่วนต้นไม้นี่ไม่เกี่ยวนะคะคนละส่วนของเพื่อนบ้านของเราจะอยู่ตรงนี้หลังนี้ทุกคน5ห้องนอนนะคะ3ห้องน้ำ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยจอดรถในบ้านได้1คันนะหน้าบ้านได้1คันนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยจ้าตามมาเลย หลังนี้หันหน้าทางทิศเหนือนะคะทุกคนดูแดดที่สองหน้าตุ่มหันหน้าทางทิศเหนือตรงนี้เขาทำเป็นซุ้มมุงหลังคาให้นะคะ
ม้าหินหาเองนะคะ
ม้าหินโต๊ะนั่ง
ไม่ได้แถม
คุณนันบอกว่าให้หาเองไม่ได้แถม
ไม่ได้แถมค่ะเดี๋ยวไม่ถูกใจ
เดี๋ยวจะไม่ถูกใจนะคะเขาแต่งมุมสวนให้แล้วแล้วก็มีบริเวณด้านข้างเขาปูกระเบื้องมาเต็มพื้นที่ เดินเข้าไปด้านในเลยหลังนี้เขาจะเป็นหลังมุมทรงออกเหลี่ยมเฉียงๆนะคะ ท้ายเขาจะบานหน้าเขาจะแคบเดินได้เดี๋ยวอันนี้เราค่อยไปดูตากล้องระวังนะ ตากล้องไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามานะคะ สามารถเดินได้รอบบ้านนะคะเพื่อนๆเดินได้รอบบ้านกว้างๆอ่ะเข้ามาได้ก็โอเคเก่งมากๆตากล้องเรานะคะมีต้นมะกรูดให้นะ ปั๊มน้ำก็อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆด้านหลังเดินได้รอบเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างทุกคนเห็น terrace ไหม terrace นี่โอเคเลยแต่กล้องไม่ต้องขึ้นมานะเดี๋ยวขึ้นให้ดู ทุกคน terrace ที่อยู่ตรงนี้ วิวสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างไปดูด้านในกัน อันนี้เดินให้ท่านผู้ชมให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายดูนะคะว่าสามารถเดินขึ้นบันไดได้นะคะ เดินขึ้นบันไดไป terrace ดูอะไรคะเพื่อนๆดูวิวถนนดูรถ <laughs> โอเคมา ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะเพื่อนๆว้าว เข้ามาด้านใน สวยไม่กล้าติเลยนะคะทุกคนเขาตกแต่งได้สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อนนะคะเบรกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ สวยจนลืม ทุกคนเข้ามาด้านในก็จะมาเจอประตูสไลด์2ด้านเข้าทางนี้นะคะแล้วก็ยังมีประตู เล็กตรงนี้ไม่เล็กนะคะแต่เป็นบานเดียว เปิดเข้าออกได้นะคะตรงนี้แต่ตอนนี้เราเนี่ยเห็นไหมคะ ประตูเข้าห้องโถงเราก็มีด้านนี้ด้วย 1 ประตูแล้วก็ด้านนี้ประตูสไลด์อลูมิเนียมนะคะ เปิดได้2ฝั่งนะคะ ซ้ายขวานี่เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีผ้าม่านให้ด้วยเป็นสีครีมนะคะ เขาตกแต่งให้หมดแล้วนะคะ ตามที่ทุกคนเห็นเลย มี built-in ตรงนี้ให้ผนัง modern นะคะ ผนังนะคะเป็นสีเทานะคะ พร้อมชุด วางทีวีนะคะ แล้วก็ built-in ตรงนี้ให้ด้วย โคมไฟสวยๆนะคะ ฝ้าหลุมเล่น curve นะคะ ทุกคนตากล้อง pan ให้ดูหน่อยเร็ว ฝ้าเล่น curve สวยๆเลย แล้วก็มีหลุมตรงนี้อีกนะคะ ทุกคน แล้วก็เข้ามาโซนตรงนี้โต๊ะทานข้าวเป็นโต๊ะกระจกนะคะ ทุกคน สีที่นั่ง มีแอร์ให้ด้วยเป็นแอร์ใหม่นะคะ เพื่อนๆ แอร์ใหม่1เครื่อง และเรามาดูตรงนี้หลังนี้มีทั้งหมด5นอน นะคะ 5 ห้องนอน เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแรกกันนะคะ ทุกคนประตูสไลด์นะ น่ารักน่ารักเลยทุกคนค่ะเปิดได้ด้านนี้ด้วย นะคะ ตรงนี้ถ้าทุกคนจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือทุกคนจะทำเป็นห้องทำงาน เป็นออฟฟิศของเราก็ได้ เพราะเขาออกแบบไว้โอเคมากๆนะคะ ทุกคน นี่วางของก็ได้ ลิ้นชักวางให้คุณทำโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ทุกคนสวยๆเลย ถัดมาห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2อยู่ด้านนี้เลยกว้างๆนะคะ และยังมี ห้องน้ำส่วนตัว นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ห้องนอนที่2มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ตกแต่งใหม่พร้อม rain shower นะคะเพื่อนๆ นี่เลย มีตู้วาง ให้แล้ว นะคะ พร้อม โซฟา ให้ โต๊ะวางหนังสือวางทีวีก็ได้ให้เราแล้วนะคะ นี่คือห้องนอนที่2นะคะ ถัดมามาดูในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำตรงนี้ใช้ส่วนรวมนะคะ ห้องน้ำที่2เนาะ กว้างๆเลยนะคะ ห้องน้ำตรงนี้ แยกโซนเป็นสัดเป็นส่วนนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ตัดด้วยสีกลมสีออกสีครามนะคะ rain shower นะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ นี่ก็ขึ้น block shelf สวยๆเลยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็ตรงนี้ ห้องครัว เดินลงมาเป็นพื้นต่างระดับนิดนึงมา เดินมาอ้อมมาตรงนี้นะคะ เขาเอาห้องครัวมาไว้อยู่ตรงนี้ เขาออกแบบได้ดีมากๆเลยทุกคน นี่เลยเคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว L ตกแต่งผสมผสาน modern บวกมินิมอลนะคะ มี hood ดูดควันให้แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีหน้าต่างเปิด มองเห็นด้านข้างด้านหน้า ตรงนี้เขาก็จัดสวนไว้ให้แล้วนะ เพื่อนๆกะหล่ำปี มะละ <laughs> ขอหอมหน่อยนะคะขอหอมหน่อย ไป ขำๆนะคะเพื่อนๆไป เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันต่อนะคะและก็ยังมีประตู connect ออกมาด้านหลังอันนี้โซนซักเสื้อผ้าได้นะคะ ด้านหลังก็นี่เลยเมื่อกี้ที่เราเข้ามา ที่เห็นต้นมะกรูดและที่สำคัญตัวอาคารหลังบ้านไม่ชิด กำแพง นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ตัวอาคารบ้านไม่ชิดนะคะ ไป ทุกคนเดี๋ยวเราไปดู ชั้น2กันต่อนะคะตามมาเลย เปิดไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็มีคนมาอยู่มาขึ้นมา และยังมีตรงนี้อีกทุกคนมินิมอลมินิใจช่องแสง ไว้ส่อง ใครมาหน้าบ้านตรงนี้เลยห้องเก็บของ อยู่ใต้บันไดนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะเพื่อนๆตามขึ้นมาชั้น2มีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะห้องนอน master อยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆตกแต่งให้พร้อมอยู่นะคะชุดเตียงนอน6ฟุตนะคะทุกคน มีหมอนมีผ้าห่ม มีหน้าต่าง ตรงนี้เขาก็ ใส่ผ้าม่านให้แล้ว มีเหล็กดัดให้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่างเปิดได้นะคะทุกคนเขาก็ใส่ม่าน มูลี่ให้แล้วนะคะทุกคนเปิดได้หน้าต่าง2จุดเลยบนหัวเตียงเราเนาะ หลังนี้บ้านหันหน้าทิศเหนือนะเพื่อนๆนะแล้วก็ไฮไลท์เขายังมีระเทเรสตรงนั้นแต่เราแวะตรงนี้ก่อนประตู connect ห้องน้ำนะ นี่เลยเพื่อนๆ ว้าว คือกว้างมาก ตากล้องไม่ต้องเดินลงมามันร้อนเท้าแพลนให้ดูเฉยๆระเบียงตรงนี้กว้างๆเลยวิวที่เราเห็นเมื่อกี้บันไดถ้าทุกคนเห็นบันได เกลียวเขาเรียกบันไดเกลียวขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถลงไปได้เมื่อกี้ที่ตุ่มขึ้นมาแล้วก็จะเห็นวิว นะคะออกไปตรงนี้ก็ซาฟารีเวิลด์นะคะถ้าย้อนออกไปตรงนี้ออกหทัยราษฎร์ออกไทยรามันออกหนองระแหงได้เลยคนตรงนี้สามารถวิ่งเล่นได้เลย ทุกคนจะวิ่งไม่ได้นะตากล้องไม่ต้องมาเดี๋ยวร้อนเท้า ยูหูเพื่อนๆได้เลยนี่ทุกคนเห็นวิวไหมคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะทุกคน ทุกคนยกมือถือกริ้งเข้าหาโอ่งน้ำได้เลยโอ่งน้ำอยากพา คุณผู้หญิงคุณผู้ชายทุกท่านมาดูบ้านหลังนี้จริงๆเลยทุกคนมีความชอบมากๆ มาดูห้องน้ำกันต่อเลย ห้องน้ำส่วนรวมกว้างๆ แยกโซนเป็นสัดส่วนนะคะ rain shower มีขึ้นบล็อก วางสบู่ยาสีฟันรูปตัวยูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไปทุกคนจนเริ่มแผ่วแล้วนะคะ เมื่อกี้วิ่ง 2 กิโล100 เมตรนะคะเพื่อนๆ ไป <laughs> เข้ามาห้องนอนที่2ห้องนอนที่2เขาทาเป็นสีครีม นะคะ match กับตัวผ้าม่านเลยนะคะ วางเตียง 5 ฟุตได้นะคะเพื่อนๆ และสุดท้ายแล้วห้องนอนที่ 3 ก็อยู่ด้านหลัง เขาทาภายในห้องนี้เป็นสีครีมนะคะ match กับผ้าม่าน นะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย ไปทุกคนก็ สรุป กลิ้งเข้ามานัดชมบ้านกับโอ่งได้เลย โอ่งนะคะ โอ่งน้ำพาทัวร์บ้านนะคะ ท่านไหนสนใจระแวกนี้สองเลี้ยวเข้ามาตรง แยกซาฟารีเวิลด์นะคะ โครงการพร้อมพัฒน์กรีนโนวา นะคะ 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและมี terrace กว้างๆ มี terrace กว้างๆด้านข้างด้วยนะคะสำหรับวันนี้โอ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ พอดีมีสายเข้าแล้วค่ะ ต้องไปเปิดบ้านต่อแล้วนะคะ เทอเรสกว้างๆนะ